คนจนจนรักหน้ามนใจจริง โถแม่ยอดหญิง อย่านิ่งดูได้ คนดีๆแม้นไม่มี อะไร ถ้ารักจริงจากใจ หญิงก็ให้รักไปครอง ทำอย่างไรพี่จะได้ เกี่ยวดอง เพราะพี่ไม่มีเพชรทอง จะให้น้องสม ยามเราจนต้องดิ้นรนต่อหา แล้วสะสมเงินตรา รอวันวิวาห์แต่งชื่อ รักคนจนจนหลีกไม่พ้นคนนินทา แต่รักปานชีวา ปรารถนารักยังยืน เจ้านอนห้องแอร์พี่นอนแคร่ทั้งคืน จะเป็นไรไป ถ้าใจเรากลมกลืน ถ้ารักแท้ไม่คืน
ごめんね。
すいません。
そうしてね。
はい、すいません。ごめんなさい。
ごめんね。はい、すみません。
はい。ถ้ารักแท้ไม่คืน คงไม่เป็นอื่นหรอกนะ จะรักเธอคนเดียว ไม่แลเลี้ยวหญิงอื่นใด เกรงรักนานนานไป กลัวพี่ชายจะเบื่อละอา อย่าหวั่นไปเลยน้องเอ๋ยมองตา เบื่อคำเจ้าชู้ น้องรู้เจตนา ขอจุมพี่สักครา ก่อนวันวิวาห์ เธอเอ๋ย รักคนจนจนหลีกไม่พ้นคนนินทา เรื่องรักปานชีวาปรารถนารักยังยืน เจ้านอนห้องแอร์พี่นอนแคร่ทั้งคืน จะเป็นไรไป ถ้าใจเรากลมกลืน ถ้ารักแท้ไม่คืน คงไม่เป็นอื่นหรอกนะ จะรักเธอคนเดียวไม่แลเลี้ยวหญิงอื่นใด เกรงรักนานนานไป กลัวพี่ชายจะเบื่อระอา อย่าหวั่นไปเลยน้องเอ๋ยมองตา เบื่อคำเจ้าชู้น้องรู้เจตนา ขอจุมพิตสักครา ก่อนวันวิวาห์เถิดเอ่ย